ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวมฤตยูได้ย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศของท่านในช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นับไปเจ็ดปีนะชาวมิถุนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจอีกหนึ่งหรือสองธุรกิจแต่เป็นธุรกิจที่ไม่เปิดเผยมันไปคล้ายคลึงกับบริษัทที่เราทำเปิดเผยไม่ได้นะฮะสองเป็นธุรกิจที่ไม่เปิดเผยไปเลยตามคุณสมบัติของมันก็ได้นะนะครับนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนไปสังเกตตัวเองให้ดีนะครับแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนอีกเช่นกันดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนวินาศตรงนี้เล็งไปยังเรือนอริต้องบอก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 ให้ฟังตรงนี้ครับว่าฟังให้ดีนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีศัตรูใหม่ๆเกิดขึ้นจากงานงานเราเด่นงานเราดีเรามีชื่อเสียงคู่แข่งก็เยอะแต่ที่แม่งแปลกไปกว่านั้นคือไอ้คนที่แม่งเป็นศัตรูกับกูเก่าๆอยู่แล้วทะเลาะกันมาฟ้องร้องกันมากลับกลายเป็นจะกลับมาเป็นมิตรหรือยกเลิกกันไปเออไม่ถือสาหาความกันนี่แหละครับคือความแปลกและพิสดารของดาวมฤตยูที่ไปเล็งยังเรือนอริตรงนี้ไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็เล็งไปยังเรือนอรินะครับชาวมิถุนอาจจะได้ไปศึกษาในศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสตร์เร้นลับหรือเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องจิตเรื่องจิตวิทยาเรื่องอะไรก็ตามนะครับหรือหรือใครที่จะทำธุรกิจจะเปิดธุรกิจใหม่นะมีโอกาสสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นธุรกิจที่เหมือนกับว่าคนไม่รู้ว่าเราเป็นเจ้าของหรือเราอาจจะใช้เงินลงทุนแล้วมีอีกคนหนึ่งเป็นดอมินีก็ได้อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับนะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุนและถามว่าดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนวินาศตรงนี้มิถุนหลังจากนี้จะมีการเดินทางแบบไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้นหลายๆครั้งหลายๆคราหรืออย่างอย่างแบบว่าอย่างแบบพลิกเลยก็คือว่าจู่ๆเราทำงานอยู่ที่เมืองไทยบริษัทอาจจะอยากให้เราไปประจำต่างประเทศก็ได้นะครับนี่คือชาวลัคนาราศี มิถุน และถามว่ามันมีโอกาสยังไงบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องของความรักชาวมิถุนที่ยังโสดก็มีโอกาสจะพบรักจากคนที่อยู่ต่างถิ่นฐานกันเช่นอยู่กันคนละจังหวัดเวลาจะจะจะอยู่ด้วยกันเวลาจะเจอกันก็ต้องเดินทางไปหากันอะไรแบบเนี้ยเออแบบเนี้ยจะโอเคกว่านะครับนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนกับดาวมฤตยู ที่จะย้ายอีกไม่กี่วันนี้ย้ายในวันที่เจ็ด นะครับก็ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี